แปลกดีนะ คนที่เรารักที่สุด กลับเป็นคนเดียวกันที่แทงใจเราลึกที่สุด ความเงียบของเขากลายเป็นเสียงที่ดังสุดหัวใจ ยิ่งเจ็บแค่ไหน ทะเลาะกันเท่าไหร่ หรือโกรธจนทนไม่ไหว ก็ยังรักและคิดถึงแบบไม่อาจอธิบาย บางทีความสัมพันธ์มันไม่ใช่เรื่องของถูกหรือผิด แต่มันเป็นเรื่องของหัวใจที่ผูกพันกันแน่นพอ คำพูดของเขาที่ทำเราน้ำตาคลอ วันไหนที่เขาหายไป วันนั้นคงเงียบกว่าปกติ นี่แหละ รสชาติของความขมที่อมหวาน ความเจ็บที่อบอุ่นด้วยความงดงาม ความสัมพันธ์ย่อมมีขัดแย้ง แต่ไม่เคยคิดจะปล่อยมือ